ถึงเวลากลับเข้ารังเลยละรถติดเหลือเกิน วันอังคาร รถติด ช้าห้านาทีชีวิตเปลี่ยน ติดจังเลย ถึงไหนนี่พ่อ ถึงไหนคะ
เข้า อะไรโรงพยาบาล
เข้าไหนคะ
โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
เหรอ ติด ช้ากี่นาทีนะชีวิตเปลี่ยนในกรุงเทพ ติดเหลือเกิน ต้องค่อยๆไป รถไฟฟ้า ฟิวสายสีแดง แต่มันก็เป็นรถไฟฟ้าไอ้ ธรรมดาเนาะมันวิ่ง วิ่งถนนกับสายสีแดงได้เนาะ เออแปลก มันเป็นรถเป็นไฟฟ้าไอ้ ที่อยู่พื้นดินแต่มันขึ้นไปวิ่งรางข้างบนด้วยกับสายสีแดง อืม ชีวิตคนกรุงเทพ ติดซะเหลือเกิน กี่โมงเนี่ย สิบแปดนาฬิกาสองนาที รถติด ชีวิตเปลี่ยน นะจ๊ะ รอบข้างรอบ คันติดไปหมดดูดิ ข้างหลังก็ติดนู่น กำลังตามกันมา ติดเป็นสาย